45 วันที่ผ่านมาหลังจากที่โพสต์ต้นไผ่ลงไปนะคะ ขายได้อยู่ที่ 3,000 ต้น
3,000 ต้น
จ้าต้น
เป็นเงินเท่าไหร่
ละ 80 บาท พี่น้องว่าเท่าไหร่
240,000
โอ้
ป้า
นี่ภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับวิถีชีวิต
ด
นี่ไผ่ซางหม่นจ้า
โอ
มันเป็น้ไผ่ที่นาปลูก เพราะว่า
ค่ะ
ล่ำเขาตรงงามบ่มีหนามบ่มีแขนงรกๆ มันสิยากตอนเริ่มต้นเนาะเฮ็ดเกษตรมาลงมือทำอะไรสักอย่างจริงๆจังๆก่อนเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรต่อไปเฮาอยู่บ้านเฮาอยู่สวนเฮาก็สามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่เฮามีต่อยอดจากสิ่งที่เฮามีตอนแรกเฮาต้องก้าวข้ามความกลัวออกไปให้ได้ก่อนตื่นเช้ามา บ่ต้องดิ้นรนหยังหลายแล้วย่างเก็บผลผลิตในสวนมาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละคือความสุขกำไรที่เฮาได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะผู้จัดการแวะคนสวยมาอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะคะมาเอาความรู้เรื่องไผ่นะคะเอ๊ะจะเป็นไผ่อีหยังเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ผู้คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาอยู่ไสคะพี่
อยู่กระท่อมดินกินแดดบุรีรัมย์จ้า
ยังอยู่หมองเก่า <laughs> ค่ะ
จ้า
ถ้าผู้ใดติดตามพี่เพิ่นนะคะใน เฟซนะคะผู้เพียงใจเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คนติดตามแสนกว่านะคะพี่น้องก็จะเห็นความรู้ดีๆนะคะในเฟซเอื่อยเพิ่นนะคะแต่ถ้าผู้ใดบ่ทันติดตามก็ไปติดตามกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าสวนเอื่อยเพิ่นเนี่ยมีทุกอย่างค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ความรู้แน่นเลยนะคะพี่น้องแล้วก็สามารถต่อยอดให้เป็นรายได้ให้อยู่ได้ทุกเดือนตลอดทั้งปีเนาะค่ะพี่เนาะ
จ้า
ค่ะอันนี้เป็นไผ่หยังคะพี่ผู้
นี่ไผ่ซางหม่นจ้า
ไผ่ซางหม่นเอาเป็นหยังคือช่างหลายๆปานนี้คะพี่
ซ้ำไปเพราะว่าเฮาปลูกไว้แล้วแม่นบ่เฮาปลูกได้ประมาณ4
ค่ะ
ปีเองค่ะ
ค่ะ
มันงามแล้วมันร่มรื่นที่นี่คนมาเห็นเขาก็อยากเขาถามหาพันธุ์เขาก็อยากได้ไปปลูกเหมือนกัน
ค่ะ
จ้าก็เลยต้องเฮ็ดไว้หลาย
โอ้โห
ขายไปแล้ว 3,000 ต้น 3,000 ถุงแบบเนี้ยค่ะ
ฮะ
<laughs>
ขายไปแล้ว 3,000 ต้น
แมนภายใน45 มื้อ
ป๊าด
หลังจากที่พี่โพสต์นะที่พี่โพสต์ลง
อู้หูย
ก็มีคนสนใจสร้างจองกันมา
ค่ะ
ค่ะ
เอาให้หนูถามเนี่ยว่าต้นละเท่าไหร่นี่
ต้นละ80
80
จ้า
เอาคือถือแค่พี่
นี่ ต้นสูงโอ้ยโทษโทษ <laughs> ต้นสูงประมาณ1 เมตร
1 เมตรกว่าๆเลย
ค่ะเมตรกว่าๆใช่แล้วก็มีนี่กำลังออกหน่อสวยๆค่ะ
ค่ะ โอ้ยออกนอพร้อม
เป๊บแมนไปปลูกแป๊บเดียวก็ออกหน่อแล้วเด้อนี่ค่ะพี่น้องนี่
โอ
มันเป็น้ไผ่ที่นาปลูกเพราะว่า
ค่ะ
ล่ำเขาตรงงามบ่มีหนามบ่มีแขนงรกๆแต่ช่วงปลูกใหม่ๆ1 2 3 ปีแรกเขาจะมีแขนงออกนะคะอย่าตกใจเด้อมันจะมีแขนงออกเพื่อจะเลี้ยงลำต้นของเขาให้สมบูรณ์
ค่ะ
พอเข้าปีที่4แขนงก็สิเริ่มหายไปก็สิมีแต่กอสวยๆตรงขึ้นไปเลยไม่รกค่ะพันธุ์นี้ไม่รก
โอ้ ค่ะ
หน่อก็กินได้
นอกินได้
จ้ารำใช้งานได้
ล่ำใส่งานได้
จ้า
สวยงามร่มรื่นอีกต่างหาก
แมน
และที่สำคัญสร้างรายได้ให้ได้พร้อม
แมนสร้างรายได้ต่อยอดให้เฮาได้อีก
อู
หน่อมัน้ก็ขายได้ลำมันก็ขายได้ลำนี่แถวนี้เขาขายมาขอซื้อเขามาขอซื้อเอง
ค่ะ
3 ลำร้อย
เอ้า
แล้วมีลูกค้าบางคนบอกว่าเจ้าคือขายถูกแท้ทั้งบ้านข่อยขายลำ50 บาท
แม่นค่ะพี่
บางหม่อง80 บาท
โอ้
แล้วแต่พื้นที่นะคะพื้นที่ใดต้องการใส่หลายก็ตามราคาไปเลย
อยู่บ้านหนู 40 บาทฮอด50บาทเด้พี่
จ้า
โอ้ เอา ตอนที่เริ่มแรกเฮาปลูกนี่เฮาเริ่มที่จักกอคะพี่ผู้
ที่ปลูกในสวนนี่อยู่ที่ประมาณ60 ก่อ
60กอ
ค่ะ
ตอนซื้อเขามานี่ต้นเท่าใดพี่
ตอนปีนั้นอยู่ที่60 บาท
60บาท
ค่ะ ตอน
เดี๋ยวเด้อค่ะพอดีมีคนมาค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะป้า มื้อนี้มาเอาไผ่เพิ่มบ่
เอา
มาเอาจากต้นมาเลือกอะไรจ้ะ
สดๆร้อนๆมาเอาไผ่
นี่มาเอาแบบไม่ได้เตรียมเลยนะคะ
20 20 ต้นเอาขึ้นรถเลย 20ต้น
เอา 20 ต้น นี่หนูเลือกไอ้ หน่อสวยๆให้เลย
ค่ะมีนอออกมาแล้วนะคะ
จ้ะยกเลยจ้า
โอ้นี่พี่น้องคะหลักฐาน ถ้ามีคนหูว่าเขามีแล้วนะคะบ่จำเป็นต้องประกาศเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นกสิมาเอง
โอ้
นี่ป้าปลูกไปแล้วเท่าไหร่10 ต้นบ่พ่อมาเอาอีก
10 ต้น <laughs> สุดยอดแห้งค่ะพี่น้องนะคะเป็นการต่อยอดได้ดีแห้งเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะไปเมืองลำไผ่ผีผู้นะคะที่เพิ่นบอกว่าเป็นลำสวยมากนะคะ
ที่ปลูกไปแล้ว4 ปี
4 ปีนะคะ
จ้า4 ปีว่าสวยขนาดไหน
เอาเราตอนที่เขาปลูกหลังจากที่เขาปลูกอะค่ะพี่ผู้คะ
ค่ะ
ผ่านมาจักปีคะเขาเริ่มสร้างรายได้ กับไผ่ของเขา
4 ปีค่ะเริ่มเห็นผลชัดเจน4 ปีคือต้นเขาพร้อมและสมบูรณ์หน่อก็สมบูรณ์ลำก็สมบูรณ์เริ่มมีรายได้หลังจาก4
ค่ะ
ปี เริ่มขายตัดลำขายได้แล้ว
ค่ะ
หน่อก็ขายได้ ใบก็ร่วงเป็นปุ๋ยให้เราได้ด้วยแถมร่มรื่น
อ๋อ
พันธุ์นี้ปลูกใกล้บ้านได้นะคะ
ค่ะ
ปลูกใกล้บ้านได้ไม่รกมันทำให้อุณหภูมิในบ้านเราน่ะมันเย็น45 วันที่ผ่านมาหลังจากที่โพสต์ต้นไผ่ลงไปนะคะ ขายได้อยู่ที่ 3,000 ต้น
3,000 ต้น
จ้าต้น
เป็นเงินเท่าไหร่
ละ80 บาทพี่น้องว่าเท่าไหร่
240,000
โอ้
ป้าดติโถ
นี่เฮา เฮาอยู่บ้านเฮาอยู่สวนเฮาก็สามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่เฮามีต่อยอดจากสิ่งที่เฮามี
อุ้ย
บางเจ้าเขาเจ้าก็ ไปปลูกเป็นไร่เนาะเขาเจ้าก็สั่งทีละ200 300ต้นจังซี่นะคะต่อเจ้าหนึ่งลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ อื
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็คิดฮอดบ้านเนาะเพิ่นก็เบิ่ง
ม
YouTube อยู่เบิ่งเลี้ยวเฮาที่เฮาถ่ายทอดวิถีชีวิตลงอ่ะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นล่ะเพิ่นงามเพิ่นก็สั่งให้เอาไปส่งอยู่บ้านเพิ่น
อื
เพิ่นก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นปลูกล่อช่วงที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะคะ
ม ค่ะ โอ
ปลูกล่อเลย
้ เอ้าพี่ผู้คะการปลูกไผ่การดูแลนี่มีปัญหาหยังบ่คะพี่
ไผ่นี่แทบสิบ่มีปัญหาหยังเลยแทบสิบ่มีโรคเลยนอกจากน้ำสิท่วมพื้นที่นั้นน้ำต้องไม่ท่วมเกินอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือน
ค่ะ โอ้เว้าง่ายๆว่าการปลูกไผ่เนี่ยควรจะปลูกในที่สูงบ่คะหรือว่า
จ้ะ แม่นค่ะที่สูงแต่ก็ต้องรดน้ำด้วยนะช่วง1ปีแรกห้ามขาดน้ำค่ะ1ปีแรกนี่รดน้ำทุกวันโดยเฉพาะฤดูร้อนเนี่ย2เทื่อเลยก็ได้
ค่ะ อืม
เพราะมันร้อนแห้งเนาะบ้านเฮาเนาะเราต้องดูแลเขาก่อนช่วง1ปีแรกค่ะ
ค่ะ
ช่วงปลูกใหม่ๆนี้อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยรองก้นนะคะปลูกขุดธรรมดาเลยขุดดินธรรมดาแล้วนี่แหละแล้วก็เอาลงปลูกได้เลยแค่พอกลบตรงนี้
ค่ะ
แค่เอาดินกลบตรงนี้ก็พอค่ะ
อ
อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย
ืม
แล้วก็รดน้ำทุกวันจนกว่าเขาจะอายุ1ปี
ค่ะ
ช่วง1 2 ถึง 3 ปีเขาสิมีแขนง บางคนเอาว่าซื้อได้ของปลอมหรือเปล่ามันคือมีแขนงหลายแท้บ่ต้องตกใจค่ะเขาสิมีแขนงเพราะว่าเขาสิเลี้ยงลำต้นเขาให้สมบูรณ์ซะก่อน
ค่ะ
พออายุ4ปีแล้วแขนงก็สิเริ่มบ่มีแล้ว
อื
ค่ะ
มแล้วเราปลูกโดนส่ำใดเราค่อยใส่ปุ๋ยคะพี่
ประมาณปีหนึ่งก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้
โอ้ปีหนึ่งพู้นบ่คะเราค่อยใส่
จ้า หรือบางคนก็8เดือนแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่คนนะคะ
โอ้ แล้วเราใส่ปุ๋ยหยังคะพี่
อยู่นี่ใส่ปุ๋ยคอกอะค่ะ
โอ้ขี้งัวบ้านเราเนี่ย
แม่น
โอ้โฮ
สวนเฮาบ่ได้ใส่เคมีเลยปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะปัญหาก็น้อยแรง
จ้า แม่นปัญหาการปลูกไผ่นี่แทบสิบ่มี นอกจากอย่าขาดน้ำก็พอแล้วก็น้ำอย่าท่วม
ค่ะ ค่ะ
ดูแลช่วง1ปีแรกแล้วเขาก็รอดแล้วเขาจะหากินเก่งค่ะไผ่นี่หากินเก่งแต่ว่าตอนปลูกให้ปลูกเป็นโซนของเขา หรือจะปลูกเป็นรั้วกันเขาเรียกว่านะกันสารเคมีได้เด้ แต่ว่าให้ห่างจากรั้วเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างน้อย2เมตร
อืม ค่ะ
จ้ะเพราะว่ามันจะกินเขตแดนเพื่อนไปเนาะ
นี่ก็เป็นสวนไผ่4ปีแม่นบ่คะ
ให้ห่างจากรั้วชาว แมนค่ะ
อา
เห็นว่าร่มรื่นไหมคะร่มรื่นเย็นสบายเลยค่ะมาโซนนี้ยางเย็นเลย
<laughs> เอาแชร์กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลงทุนเทื่อแรกเลยจักบาทคะ
ที่ตรงนี้มันมีที่อยู่แล้วเนาะเขา
ค่ะ
บ่ต้องไถเลย ได้ซื้อต้นพันธุ์มาช่วง5ปีที่แล้ว4ปีที่แล้วนะอยู่ต้นละ60บาทพอตอนแมนตอนนั้นมันบ่ทันได้ดัง
60บาท อื
จ้ะ
ม
ก็ซื้อมาก็ปลูกเลยจุดละถุงอ่ะจุดละต้นนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
เขาก็ขุดบ่ลึกหรอกเวลาปลูกอ่ะ ขุดแค่พอไอ้ถุงดำนะ
พอมิดถุง
มันมีถุงดำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เอาดินกลบแค่นั้นแหละปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่ได้พี่น้องอย่าเพิ่งเขายังบ่ต้องการปุ๋ยอะค่ะอย่าเพิ่งใส่
อืม ค่ะอย่างที่พี่เพิ่นบอกนะคะผ่านไป1ปีเพิ่นค่อยใส่ปุ๋ยคอกเนาะค่ะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่น
บัดนี้การแต่งกอล่ะคะพี่
แต่งกอช่วงแรกๆเขาสิมีแขนงออกมาแบบนี้ค่ะช่วงที่เขาแบบว่ากำลังตั้งตัวอ่ะเขาสิมีแขนงออกมาอยู่ ไผสิแต่งหรือบ่แต่งก็ได้ค่ะถ้ามีเวลาก็แต่งออกแต่อยู่นี่บ่ได้แต่งเลยปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ
ค่ะ
พออายุได้ประมาณ4ปีเขาก็สิล่ำตรงขึ้นไปแบบนี้แหละแขนงก็สิบ่มีเลยค่ะนี่บ่ได้แต่งเลยเด้
โอ
นี่ก็บ่ได้แต่ง้เลยปล่อยธรรมชาติเลย
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญนี่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือความเย็น
แมนเย็น
ร่มเย็น
แล้วก็สวยใครเข้าผ่านเข้ามาเห็นเขาก็ชอบแล้วเขา
ค่ะ อ๋อ
ถามซื้อเองแรกๆเราไม่รู้จักขายนะเราไม่ได้ขาย
เขาเอาผลลัพธ์มาโชว์เขาก่อน
แมนเอามาโชว์ถ่ายลงคลิปบ้างชาวบ้านมาเห็นบ้างไผ่อีหยังคืองามแท้ได้แต่งกอบองสินะค่ะ
อืม
ก็ว่าอุ๊ยพันธุ์นี่บ่ได้แต่งกอหรอกก็ปลูกง่าย
ค่ะ
โตไว
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องดูแลเลย
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเอาผลลัพธ์มาโชว์
แมน
บ่อย่าคุยหลาย
บ่ต้องคุยหลาย
<laughs> ว่าบ่ต้องคุยหลายค่ะพี่น้องนะคะ มานี่การตอนเฮาเฮ็ดจั่งใดพี่เฮาตอนหรือเฮาชำหรือเฮาเฮ็ดจั่งใดคะ
ตอน มันมีหลายวิธีนะคะบางสวนบางนี่ก็ขยายพันธุ์โดยการขุดเงา
ค่ะ อ๋อ
ออก ตัดซ้ำนี่เนาะแล้วเราก็ขุดเงาที่มันมีหากออกไปนี่ก็ขยายพันธุ์ได้เอาไปปลูกได้เลยนี่ก็ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการตอนกิ่ง
อา
จากต้นที่อายุบ่เกิน2 ปีอะค่ะ
อ๋อ เราก็
ที่เขามีแขนงยื่นออกมา
อ๋อ ว่าง่ายๆที่เขามีแขนงออกมาเราก็จะตอนอยู่ประมาณนี้แม่นบ่คะ
อันนี้คือล่อก่อนล่อให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนเขาสิมีแขนงออกไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อื
เขาก็ตัดตรงนี้ออก
ม
เขาก็เอาขุยบักพร้าวน่ะแช่น้ำก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ในถุงนั่นแหละเหมือนขั้นตอนการตอนทั่วไปนั่นแหละแล้วก็มาหุ้มตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ อา ถ้าผู้ใดอยากเรียนรู้ก็สามารถเบิ่งใน YouTube ก็ได้เนาะค่ะพี่เนาะ
แมนมันมีวิธีสอนใน YouTube อยู่จ้ะ
ค่ะ
มันเป็นการขยายพันธุ์มี2วิธีขยายพันธุ์ไผ่
โอ้ ค่ะ
แต่บางคนก็ใช้เมล็ดก็ได้ค่ะ
อืม ใส่เมล็ดก็ได้
ค่ะ
โอ้ เว้าง่ายๆว่าตกใจบ่คะไผ่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้หลายปานนี้
จ้าก็บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้คือกันนะคะ ตอนที่แรกที่โพสต์ลงไปนะโอ้คนสนใจหลายตอบรับดีแห้งค่ะเรื่องไผ่เนี่ย
ค่ะ
บางคนบ่ฮู้จักด้วยซ้ำว่าไผ่นี่มันคืออีหยัง
อืม
พอเขามาเห็นผลลัพธ์ที่เฮาปลูกให้เห็นแล้วว่ามันงามมันใหญ่ไว มันบ่รกมันใส่งานได้ เอาไปทำรั้วทำค้างผักทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะไผ่ตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักเบาน้ำหนักไม่หนักเด้
อื
พันธุ์นี้ไม่หนัก
ม
จ้ะ
ค่ะ แล้วที่สวนเรานี่ปลูกไผ่อยู่จักชนิดคะพี่
มีไผ่วะโซะไผ่วะโซะมีอยู่แค่2 กอแล้วก็ไผ่ซางนวล
อืม ค่ะ
แล้วก็ไผ่ กิมซุงตรงลืมแล้งที่เน้นกินหน่อ
ค่ะ
จ้ะมียังไม่เยอะหรอกค่ะ
อืม เว้าง่ายๆเราก็เลือกแต่ชนิดที่แบบเรามัก
แมนค่ะ
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอ้าพี่ภูคะมื้อนี้อยากให้ฝากอิหยังถึงเกษตรกรอีกหลายๆคนแหน่ค่ะที่อยากมีรายได้จากการเฮ็ดเกษตรอะนะค่ะพี่
ค่ะ ก็คือ มันสิยากตอนเริ่มต้นเนาะเฮ็ดเกษตรเริ่มต้นแล้วก็เงินทุนนี่คือปัญหาเกือบทุกบ้านเลยสิเริ่มต้นตรงใดเงินทุนก็บ่มีย้านมันต้องลงทุนหลายแท้ๆเลยจังซี่นะ ตอนแรกเขาต้องก้าวข้ามความกลัวออกไปให้ได้ก่อนค่ะเราอย่ากลัวขอให้ได้ลงมือก่อนมาลงมือทำอะไรสักอย่างจริงๆจังๆก่อนเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรต่อไปมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไปเรียนรู้จากสวนที่เขาทำประสบความสำเร็จแล้วไปขอคำแนะนำเบิงไปเอาแรงบันดาลใจจากเขาว่าเขาเฮ็ดจังใดเริ่มต้นจังใดจ้ะอยู่สวนนี่ก็เริ่มต้นด้วยเงินทุนนิดเดียวเริ่มต้นจากที่ของพ่อของแม่ให้มาค่ะ แล้วก็เริ่มมาขุดสระก่อน เริ่มเฮ็ดน้ำก่อนนะเฮ็ดเกษตรต้องมีน้ำก่อนสำคัญเลยหัวใจก็คือมีสระเฮ็ดน้ำก่อนแล้วก็เริ่มปลูกค่ะลองผิดลองถูกไปนั่นแหละแรกๆอ่ะ
ค่ะ อื
จ้ะ
ม ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับระบบน้ำนี่เฮาวางแนวใดคะพี่สวนไผ่นี่
สวนไผ่ นี่คือปล่อยเลยช่วงแรกๆนี่ต่อสายยางหดเอา1ปีแรกที่ต้องรดน้ำ พอพ้น1ปีไปแล้วไม่ต้องรดน้ำเลยปล่อยธรรมชาติเลยค่ะเขาแข็งแรงแล้ว
ค่ะ อื
จ้ะ
ม โอ้เว้าง่ายๆว่าอย่างที่พี่เพิ่นบอกนั่นล่ะอีหลีเด้อค่ะพี่น้องมันสิยากแค่ช่วงแรกๆ
ยากแต่ช่วงแรกๆอีหลีแหละ <laughs> ไม่ทุกต้นได้นี่ลากสายยางค่ะกลัวสิได้กินข้าวเช้านะ
โอ้ ค่ะ
ลากสายยางรดทุกต้นเลยใน1ปีแรกดูแลเขาก่อน
ค่ะ
ผ่าน1ปีแรกไปเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วเราอะสบาย
ค่ะ
ค่ะ
เอาพี่ผู้คิดว่าการเฮ็ดเกษตรนี่ลำบากบ่คะ
ลำบากไม่สบายนะลำบากจริงๆต้องทุ่มเทให้เขาจริงๆเขาถึงจะสวยเขาถึงจะโตสมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะลำบากวันแรกช่วงปี2ปีแรกต่อไปเราจะสบายระยะยาวเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลยค่ะบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ลงมือทำจริงๆเห็นผลจริงๆอยู่บ้านเขาก็ขายได้เขามาเห็นเราทำได้เขาก็อยากทำเหมือนเราค่ะ
ค่ะเอาแชร์กับพ่อแม่พี่น้องแหน่ว่าการที่เราอยู่กับเกษตรเนี่ย ผลลัพธ์ที่เราได้น่ะบัดนี้เรามีความรู้สึกจั่งใดแหน่กับผลลัพธ์ที่เราได้อะนะคะ
ผลลัพธ์ที่เฮ็ดเกษตรมาได้เข้า10 ปีแล้ว ตอนนี้ก็คือ ภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับวิถีชีวิต ตื่นเช้ามา บ่ต้องดิ้นรนหยังหลายแล้วย่างเก็บผลผลิตในสวนมาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละคือความสุขกำไรที่เฮาได้ในชีวิตประจำวัน เก็บผลผลิตมาทำอาหารโดยที่เราเสียเงินซื้อของข้างนอกน้อยที่สุด เราก็ไม่ต้องเหนื่อยหาเงินหลาย
ค่ะ
แล้วก็ตื่นมาก็ได้เห็นผลผลิตเราเติบโตไปเรื่อยๆเนาะเขาจะโตของเขาไปเรื่อยๆ
ค่ะเอาอยากให้พี่ผู้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะมาเดินตามรอยพ่อหลวงเราเนี่ยค่ะเอื้อย
ค่ะพ่อหลวงแนะนำและสอนไว้ดีแล้วค่ะอยู่ที่เราจะ เอามาลงมือปฏิบัติทำจริงๆนะคะ ขอให้ทุกท่าน ได้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ให้เข้าใจก่อนแล้วก็มาลงมือทำ เราจะเข้าใจจริงๆตอนได้เราได้ลงมือปฏิบัติได้ลงมือทำแล้วอะค่ะอย่ากลัวนะคะลุยเลยนี่แหละคือความมั่นคงยั่งยืนที่แท้จริงเลยค่ะแล้วก็
ลง ค่ะ
ส่งมอบต่อให้ลูกให้หลานเราได้
ค่ะเป็นเกษตรมรดก
ค่ะ ใช่
<laughs>
เราไม่ได้ได้คนเดียวโลกก็ได้สภาพแวดล้อมก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะสุดยอดอีหลีค่ะกับแนวทางแนวคิดเนาะค่ะพี่ผู้คะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นแนวทางในอีกหนึ่งของการปลูกก็คือไผ่นี่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้อีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะขึ้นอยู่กับว่าจะกล้าหรือบ่กล้า
แม่น
ขึ้นอยู่กับว่าสิปลูกหรือบ่ปลูก
ลง
ลงมือทำเท่านั้น
ใช่ลงทุนกับต้นไม้ไม่ต้องเสียดายเงินค่ะ
แม่นบ่คะ
แม่นอย่าเสียดายเงินกับเงิน80 บาทค่าต้นไม้
เขาสิเมื่อยอยู่ปี2ปีแรกนะคะพี่น้องหลังจากนั้นเขาสิเฮ็ดงานของเขาเอง
แม่นค่ะ แม่น
นะคะเนาะเฮาก็แค่เป็นผู้ขาย
จ้า
<laughs> ผู้ขายกับผู้บริโภคที่ดีเนาะค่ะเนาะพี่ผู้คะถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่นอยากได้
จ้า
กิ่งพันธุ์นำนะคะแล้วก็อยากได้ความรู้ในการเฮ็ดเกษตรจั่งใดให้สามารถต่อยอดได้นะคะสามารถติดต่อติดตามได้ทางใดแหน่คะพี่
ค่ะพี่น้องสามารถโทรมาก่อนล่วงหน้ามานัดก่อนว่าอยู่สวนบ่มาสามารถมาเรียนรู้อยู่สวนเฮาได้ค่ะมาเอาแรงบันดาลใจมาเบิ่งของจริงๆก่อนมาเฮ็ดได้อีหลีบ่ค่ะ โทรนัดมาก่อนหรือสิสั่งทางเพจก็ได้จ้ะ
ค่ะ
เพจส่วนตัวก็คือภูเพียงใจ ค่ะแล้วก็มีเพจของสวนเราก็คือกระท่อมดินกินแดด จะมีขายของตามฤดูกาล
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ 064-254-2928 ค่ะ
ค่ะพี่ผู้คะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะพี่
จ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องคะเฮาลองศึกษาเมืองเด้อค่ะแล้วก็ลองเมืองว่าอีหยังที่มันถูกจริตกับเจ้าของอีหยังที่มันเหมาะสำหรับตัวเฮานะคะบ่ว่าเห็นผู้อื่นปลูกก็จะปลูกตามเขานะคะเมืองเจ้าของก่อนว่า1คือพื้นที่ของเฮาเหมาะบ่2ก็คือเฮามักบ่นะคะถ้าเฮามักกินมักเมืองมักแย่งเขาเนี่ยแสดงว่านั่นคือเฮามาถูกทางแล้วแต่ถ้าเฮาไปปลูกตามกระแสนะคะบ่แม่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อและเดี๋ยวคลิปหน้านะคะผู้จัดการจะพาไปเอาความรู้สวนใดเด้อค่ะก็ค่อยติดตามกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวจังหวัดใดนะคะสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ